เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับดักกี้ในเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำตัวละครนะครับ หลังจากที่ผมห่างหายกันไปสั้นนานเลยนะครับ เพราะว่าติดสอบอยู่นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาแนะนำเลยก็คือ ตัวละคร rank S ตัวใหม่เลยครับ ก็คือเทนนี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู skill ต่างๆของเทรนนี่กันเลยนะครับ เริ่มจาก skill แรกนะครับ skill พิฆาตเทรนนี่จะทำ damage 160%ต่อศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีโอกาส 50%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้นะครับ ติดใบ้ก็คือไม่สามารถใส่ skill ใส่ฝั่งเราได้นะครับ แล้วก็การโจมตีปกติของเทนนี่นะครับ การโจมตีปกติของเทนนี่ก็คือ จะ ฟื้นฟูค่า HP จากพลังโจมตี 30%ของเรานะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีเลือดที่น้อยที่สุด 2 คนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเทนนี่ครับการตีปกติไอฮิวเลือดนี่ครับมันสามารถติด critical ได้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ skill combo นะครับ combo ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าศัตรูติดซัดลอย จะพุ่งไปทำ damage เดี่ยว 45%นะครับ แล้วก็ศัตรูติดสถานะซัดล้มต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยที่ skill พรสวรรค์นะครับ เทนนี่นะครับจะ ทำเอฟเฟกต์ heal กับเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าแรงขึ้นอีกเป็น 45%นะครับ ก็ถ้าเพื่อนเราอยู่ข้างหน้าเราหนึ่งช่องก็ฮิวแรงขึ้นไปอีกครับ เหมาะมากครับกับพวกตัวแท้งๆ แล้วก็ skill พรสวรรค์อันสุดท้ายนะครับ เมื่อศัตรู ใช้ skill พิฆาตนะครับ เทนนี่ก็จะ ฮิวเลือด1ครั้งนะครับ ต่อ1การใช้ ก็ very good ครับ เดี๋ยวเราลองมาดู เซตอุปกรณ์ของเทนนี่กันเลยนะครับ เซตที่ผมแนะนำเลยนะครับ เซตแรกครับเซตนินจาครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเซตนินจาครับมันจะมีโอกาสทำให้เราตีปกติเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะฮิวแรงขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่เป็นเซตเอล damage เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเทนนี่มันคิด ค่าฮิวเลือดจาก พลังโจมตีของเรานะครับ แต่ผมแนะนำครับเซตนินจา แล้วก็ห้อยเป็น storm 2อันก็ได้นะครับ จะได้เอฟเฟกต์ critical มาด้วย <laughs> เฟี้ยวๆครับ นี่ครับก็อัพดาว ถ้าอัพดาวเยอะก็เอฟเฟกต์ก็ปลดไปตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดู ทีมที่ผมจัดที่เล่นกับเทนนี่กันเลยนะครับ นี่ครับทีมที่ผมจัดที่เล่นกับเทนนี่นะครับ ผมก็ ใส่เป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดู skill ของริมุรุกันเลยนะครับ ก็ skill พิฆาตเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสครับ skill โจมตีปกติก็ แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเอาไปทำอะไรครับ เพื่อนๆจะเอาเป็น heal ไปก็ได้นะครับ หรือ จะเอาเป็น ตีเป็นทั้งแถวก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับแต่ว่า มันมีครับ skill พรสวรรค์ของริมุรุครับจะต้องเป็นอันนี้ครับ คำสั่งปลุกใจครับจะทำให้เทนนี่เราตีปกติเพิ่มขึ้นมาอีก1ครั้งนะครับจะรวมเป็น3ครั้งพอดีนะครับก็ฮิวขึ้นไปอีกครับ แล้วก็ skill พรสวรรค์อันสุดท้ายก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปวัดกันใน นี่ครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นในรอยแยกกันดูนะครับ นี่ผมจะลองกด auto ไปด้วยนะ ส่วนไอของในรอยแยกผมจะเอาทิ้งไปก่อนเลย <laughs> นี่ครับผมเคลียร์ของออกหมดแล้วเดี๋ยวเอามิริม โยกมิริมไปไว้ไว้ข้างบน ไว้ตรงไหนดีวะ เอาไว้ข้างก่อนเทนนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนแทงตายไหมนะ โอเคเดี๋ยวผมเปิด auto ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ มิริม ใส่ skill ก่อนเพื่อนเลย <laughs> turn 2เริ่ม turn มาให้มิริมใส่ skill ไปก็นั่นนะครับ นี่ครับมาดู ถ้าฝั่งศัตรูใส่ skill พิฆาตใส่เรานะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะ heal ไหมนี่ครับ เมื่อฝั่งศัตรูใส่ skill พิฆาตเทนนี่ก็จะ ฮิวเลือด เป็นไงบ้างครับ เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม <laughs> เทนนี่ผมว่าดีมากเลยนะครับเหมาะกับพวก ตัวที่แบบ เด้งเลือดเด้งสู้ครับแบบทีมแท้งทีมถือกันในเทนนี่ผมว่าก็มีไว้ก็ดีครับ โหกาบิลแทงมาโอเคครับมิริมเราไม่ตาย เดี๋ยว ผมไม่ต้องกดเองก็ได้นี่หว่า <laughs> โอเค โนรันกล้าเป่ามาก่อนวะ โอ้ไม่เป็นไรครับ มิริม ระเบิด กระจายดาวประกอบปุ่มอะไรวะชื่อเมื่อกี้จำไม่ได้ <laughs> อีฟิตอันติต่อครับ ผมว่ามิริมผมน่าจะตายนะ นี่ไงจริงๆด้วยมิริมโดนแทงตายครับแต่ไม่เป็นไรครับ นี่มาให้เทนนี่ไม่รู้จะใบติดไหมนะ กาเซล กด auto ไปเลยแล้วกันครับง่ายๆโอ้ เทนนี่ใบไม่ได้โอ้ใบไม่ได้วะ มิงลันก้าโดนลันก้าปลดอาวุธต่ออีก <laughs> ไม่ได้ตีครับ โอบโดสายฟ้าขนอง กาเซลก็ยัง bug อยู่เหมือนเดิมครับ ผมก็เศร้าๆอยู่นะครับกาเซลยัง bug อยู่เหมือนเดิม ยังไม่แก้เลยไม่รู้ว่าจะแก้ตอนไหนนะ ไอ้ bug มัน bug ไอ้ตรง ไม่ติด เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ติดไอ้หวาดกลัวครับ <laughs> อีฟีดเป่าไป ทลายขั้วเพลิงดำริมลุปื้อโอเคน่าจะตายแล้ว โอเคครับเป็นไงครับ รอยแยกเทนนี่เรา ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะครับถ้าใบได้จะสวยมากกว่านี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปลง อีลิทกันดูนะครับ ใช่ elite ไหมเดี๋ยวเราลงอะไรดีนี่ ลง elite นี่แหละ เอาเป็น elite 10ไปเลยแล้วกัน elite 10เอา10ขีดไหนดี เอา10ขีดไหนเอา10ขีด6นี่แหละ <laughs> ไม่รู้จะไหวไหมนะ โอเคเดี๋ยวผมขอโยกมิลิมมาไว้ฝั่งเดิมมัน <laughs> ฝั่งนั้นไม่ไหวว่ะให้กาเซลแทงไปฝั่งเดียวโอเคแล้ว เปิด auto ไม่เปิดหรอก ดิมารูก็น่าจะฟันไปที่โซเอนะครับปลด ดิมารูไปปลดไอ้หลบหลีกของโซเอ <laughs> ไม่รู้คุ้มไหม กาเซลตีปกติไป โอ้ลืมเทนนี่เราต้องฮิวทุกครั้งที่เขาใช้ skill พิฆาตมา อุ้ยเกือบได้เทนนี่ฮิวโอเคเลือดเด้งอยู่เลือดเด้งอยู่ <laughs> เทนนี่เดี๋ยวถึง turn เทนนี่แล้ว1ครั้ง2ครั้งโอ้ทำไมไม่3ครั้งวะ <laughs> ฮิว3ครั้งนี่น่าจะเฟี้ยวเลยนะนี่ เลือดน่าจะเต็ม โอเคติดหลบหลีกอยู่กาเซล เทนนี่ใบ มา จะใบได้ไหมนะ 50% ไม่อยากโดนแช่แข็ง นี่ไงเรียบร้อยติดใบครับแต่ว่า ไอยูกิมันไม่สนครับมันไม่ติดสถานะอะไร <laughs> โหกาเซลผมจะตายไหมนี่ ไม่น่าตายหรอกน่าจะตาย turn นู่นแหละโอเคฮิวขึ้นมา2ครั้งว่ะ เดี๋ยวผมตั้ง auto ไปเอามิริมไปก่อนนะครับเอามิริมแล้วก็เอ้ยไม่ แล้วเป็นอะไรดีวะเอาไอ้นี่แหละ เอาอีฟิตเปิดก่อนแล้วก็มิริมแล้วก็ถ้ามิริมใส่ skill พิฆาตกาเซลก็จะตีต่อ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมนะ โอเคมา อีฟิต อีฟิต นรกโลกันตุ่ม โอ้โห เบาจัดเลย มิริมตุ้ม โอเค โอ้โดนโซเอปาดมาจะตายกันหมดไหมนี่เพราะว่าโอ้โห เอีย อ่ะเทนนี่แบกหน่อย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคริมรุปาดน่าจะจบนะ ถลายขั้วเพิงดำ เปี้ยง 36,000 เรียบร้อย โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> เพิ่งสอบเสร็จก็มาทำเลยนะครับ โห คิดถึงครับคิดถึงไม่เล่นนานครับ โอ้ไม่ใช่ไม่เล่นนานดิไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับเพราะว่า อ่านหนังสือสอบนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับโย เอาละครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย See you next time. Goodbye. Thank you. จุ๊บจุ๊บ <laughs>